ตัวอ่อนของปะการังที่เล็กมากกว่าเม็ดทราย ล่องลอยอยู่ในน้ำทะเล อาจจะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหรืออาจจะนานเป็นหลายอาทิตย์ ขึ้นอยู่กับชนิดปะการัง และสภาพแวดล้อมก่อนที่จะจมตัวลงเกาะบนพื้นที่ที่เหมาะสม เจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยหนึ่งตัว เรียกว่าโพลิป มีลักษณะเหมือนแมงกะพรุนหงาย สาหร่ายตัวจิ๋วล่องลอยอยู่ในทะเลพบได้ทั่วไปในเขตอุณหภูมิร้อน เคลื่อนตัวเข้าไปอยู่ในโพลิปของปะการัง แล้วทวีจำนวนขึ้น สาหร่ายตัวจิ๋วพวกนี้เรียกว่าสาหร่ายซูแซนเทอรี่ พวกเขาสามารถสังเคราะห์แสงให้ธาตุอาหารแก่โพลิป สาหร่ายพวกนี้ยังให้สีสันแก่โพลิปอีกด้วย โพลิปหนึ่งตัวของปะการังจะมีการเจริญเติบโตและแตกหน่อ เพิ่มจำนวนเป็นร้อยเป็นพันโพลิป รวมกันเรียกว่าโคโลนี ล่วงเวลาต่อมาปะการังชนิดต่างๆจะเจริญเติบโต รวมกันเรียกว่าแนวปะการัง ปะการังเป็นสัตว์ที่บอบบางต่อการเปลี่ยนแปลงมาก หากอุณหภูมิสูงขึ้นเพียง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส นานติดต่อกันเกิน สามถึงสี่ สัปดาห์ ปะการังจะเกิดความเครียด และสาหร่ายซูแซนเทอรี่จะย้ายตัวออกจากปะการัง ทำให้ปะการังสูญเสียแหล่งที่มาของอาหารหลักและสีสัน นี่คือปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว ปะการังพวกที่อ่อนไหวที่สุดอาจทนต่อสภาพฟอกขาวอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือน จากนั้นจึงตายไป ส่วนพวกที่ทนได้ดีอาจอยู่ในสภาพฟอกขาวได้ สองถึงสาม เดือน ดังนั้นหากอุณหภูมิลดลงภายในหนึ่งเดือน หลังจากการเกิดฟอกขาวปะการังส่วนใหญ่จะค่อยๆฟื้นตัวกลับคืนสู่สภาพปกติได้ ปัจจุบันเราพบเหตุการณ์ปะการังฟอกขาวถี่ขึ้น เนื่องจากสภาพภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลง